ทุกข่าวทุกความรู้สึกทางช่องไทยนิวส์เอเชีย Channel วันนี้นะคะ มีหลายข่าวมานำเสนอกันเช่นเคยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวการเมืองช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้นะคะ หาเสียงกันชนิดที่เรียกว่าหืดขึ้นคอกันเลยทีเดียวค่ะ เรามาเริ่มกันที่พรรคก้าวไกลค่ะ พิธาไม่ห่วงถูกร้องถือหุ้นสื่อ ชี้เจตนาหวังผลทางการเมือง ลดทอนความเชื่อมั่นประชาชน ช่วงโค้งสุดท้ายเลือกตั้งพร้อมเดินหน้าหาเสียงทำตลาดแตกทั่วกทมค่ะ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะเดินหน้าลงพื้นที่ก่อนการเลือกตั้ง ช่วยผู้สมัครสสกรุงเทพพรรคก้าวไกลในหลายพื้นที่ โดยช่วงเช้าเนี่ยไปที่ตลาดฝั่งโขงช่วยผู้สมัครสสเขต 10 ดอนเมือง ต่อด้วยลงพื้นที่ตลาด AC ช่วยผู้สมัครสสกทมเขต 11 สายไหม จากนั้นไปที่ตลาดถนอมมิตร ช่วยผู้สมัครสสเขต 12 บางเขนสายไหมลาดพร้าว โดยมีประชาชนนะคะรอให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นคึกคักกันเลยทีเดียว ส่วนการตรวจสอบกรณีถือหุ้นสื่อมีคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้าม ที่มีให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 นายพิธานะคะกล่าวว่าในทางกฎหมายไม่กังวลค่ะ เราประเมินไว้แล้วว่าช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้ง ก็จะมีการนำเรื่องนี้มาดิสเครดิตหวังผลทางการเมือง เพื่อลดทอนความเชื่อมั่นต่อคนและพรรคก้าวไกลค่ะ ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติ พร้อมด้วยนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรค ลงพื้นที่พบปะประชาชนปราศัยหาเสียง แนะนำผู้สมัครสสชุมพรพรรครวมไทยสร้างชาติทั้ง 3 เขต ซึ่งก็ได้รับการต้อนรับจากประชาชนอย่างอบอุ่น พร้อมกันนี้นะคะก็ขึ้นรถแห่หาเสียงพร้อมผู้สมัครทันทีที่กลางตลาดสดอำเภอประทิวค่ะพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าชื่นใจที่ทุกคนทุกวัยเนี่ยมาพบกัน แต่สิ่งที่ต้องดูคือตอนนี้คนไทยไม่ค่อยแต่งงานมีครอบครัวกันทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีเด็กเกิดน้อยลง อนาคตอาจจะขาดแคลนแรงงานจนต้องนำเข้ามาก็ได้ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะคนไทยเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาฝีมือแรงงานของเราเองเนี่ยให้เป็นแรงงานฝีมือดี มีงานที่ดีทำจัดหาตำแหน่งงาน จึงขอให้เลือกพรรครวมไทยสร้างชาติเข้าไป เพื่อเดินหน้าไปด้วยกัน สัญญาก็คือสัญญา มีคนบอกเอาไว้ค่ะว่ารักน้อยๆรักนานๆ แต่ตนไม่เอาค่ะ อยากให้รักมากๆและรักนานๆด้วย หน้าตาตนก็พอดูได้ เมื่อวานนี้ที่ปัตตานีมีคนเรียกตนว่าแบยุ ตอนนี้จะเรียกว่าอะไรก็ได้ แต่ขอให้รักมากๆและรักกันนานๆ รักแล้วรักอยู่รักต่อค่ะ มากันที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะคะ พร้อมทีมงานพรรคประชาชาติ ลุยช่วยผู้สมัครสสยะลาเขต 3 หาเสียงย่านเศรษฐกิจใจกลางเมืองเบตงในช่วงโค้งสุดท้ายค่ะ โดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะคะ เลขาธิการพรรคประชาชาติ พร้อมผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อ และทีมงานพรรคประมาณ 100 คน ถือธงพรรคประชาชาติและป้ายประชาสัมพันธ์พรรคลงพื้นที่ย่านเศรษฐกิจ การค้าในเขตเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาค่ะ ช่วยผู้สมัครสสของพรรคประชาชาติยะลาเขต 3 หาเสียงนะคะ โดยเดินแจกแผ่นพับ และออดอ้อนขอคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชน ตามบ้านเรือนร้านค้าร้านอาหาร สถานประกอบการต่างๆ โดยลงพื้นที่ตั้งแต่อุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ ผ่านหอนาฬิกาตลาดสดเทศบาลเมืองเบตง ขอให้ช่วยลงคะแนนให้ผู้สมัครของพรรคและลงคะแนนให้พรรคประชาชาติหมายเลข 11 ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะคะ ระหว่างที่พบปะประชาชนนะคะ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยต่างพูดสะท้อนถึงปัญหาทางด้านเศรษฐกิจในพื้นที่ที่ตกต่ำพ่อค้าแม่ค้าต่างได้รับผลกระทบเดือดร้อนมาตลอด 8 ปีที่ผ่านมา จึงขอให้พรรคประชาชาตินะคะเร่งแก้ไขปัญหานี้ แล้วก็อวยพรเชียร์ให้พรรคประชาชาติร่วมเป็นพรรครัฐบาลค่ะ ส่วนที่จังหวัดสระแก้วนะคะพลโทอัศวินรัชตานนท์นะคะ อดีตสสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลพร้อมด้วยนายวิวัฒน์เจริญพานิชสิริ อดีตสสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลเช่นกันนะคะ พร้อมผู้บริหารพรรคเนี่ยลงพื้นที่หาเสียงสักการะศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้ว เพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะขึ้นรถพ่วงข้างของประชาชนที่มารอนะคะ แห่ออกจากศาลหลักเมืองไปตามถนนภายในเขต บริเวณศาลหลักเมือง เพื่อขอคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนชาวสระแก้ว บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นและคึกคักค่ะสำหรับพรรคไทยศรีวิไลนะคะ มีนโยบายหลากหลายด้าน เช่นด้านเศรษฐกิจ ด้านพลังงาน ด้านรัฐสวัสดิการ ด้านการเกษตร ด้านกระบวนการยุติธรรม ด้านปราบปรามยาเสพติด แถมยังมีนโยบายแก้หวยฉลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา อีกทั้งด้านการจัดตั้งกระทรวงการแพทย์แผนไทย ด้านการจัดตั้งธนาคารแรงงาน ด้านสวัสดิการบุตร พ่อแม่ของแผ่นดิน ด้านจัดตั้งธนาคารกลางรวมหนี้ของข้าราชการ ลดดอกเบี้ยเงินกู้ไม่เกิน 2.5% แถมเพิ่มเบี้ยผู้พิการเป็น 3,000 บาทค่ะ ก็นับว่าเป็นนโยบายดีๆนะคะ ที่อาจจะถูกใจประชาชนค่ะ ท้ายข่าววันนี้นะคะยังคงอยู่ที่เบตงค่ะ กู้ภัยนะคะ จับงูจงอางยาว 4 เมตรกว่าเลื้อยหลบใต้แผ่นปูนข้างคูน้ำ ระหว่างที่จับนะคะ จู่ๆก็มีลูกงูเห่าโผล่มาอีกตัวค่ะคุณผู้ชม ศูนย์วิทยุกู้ภัยมุสลิมเบตงนะคะได้รับแจ้งว่าชาวบ้านร้องขอความช่วยเหลือให้ช่วยไปจับงูตัวใหญ่ที่บริเวณถนนกุนุงจะนองซอย 5 เขตเทศบาลเมืองเบตงเนื่องจากเกรงว่าจะเป็นอันตรายกับชาวบ้านและเด็กๆที่วิ่งเล่นกันอยู่ในหมู่บ้านนะคะ ทางกู้ภัยเนี่ยก็ได้ให้อาสาสมัครเนี่ยนำอุปกรณ์การจับงูเข้าไปช่วยเหลือพร้อมทีมงานเบตงเพื่อสังคมและอาสาสมัครกู้ภัยเบตงค่ะ เมื่อไปถึงนะคะก็พบว่ามีชาวบ้านทั้งเด็กผู้ใหญ่เนี่ยยืนมุงดูงูที่เลื้อยหนีหลบเข้าไปใต้แผ่นปูนซึ่งติดกับคูน้ำค่ะอาสาสมัครจึงต้องใช้ไฟฉายเนี่ยส่องเข้าไปนะคะพบว่าเป็นงูจงอางค่ะเลื้อยเข้าไปหลบอยู่ในโพรงดินลึกเข้าไปอีกทำให้ยากต่อการจับ อาสาสมัครกู้ภัยและชาวบ้านเนี่ยต้องใช้ความพยายามอย่างมากค่ะที่จะทำให้งูเนี่ยออกมาจากโพรงทั้งใช้ไม้ไผ่ยาวแย่เข้าไปในโพรงนำจอบมาขุดดินบริเวณรอบๆแผ่นปูนเพื่อไล่ให้งูเลื้อยออกมานะคะแต่งูก็ไม่ยอมเลื้อยออกมาง่ายๆค่ะ ซึ่งขณะที่อาสาสมัครกู้ภัยและชาวบ้านเนี่ยกำลังพยายามจับงูจงอางอยู่นะคะทุกคนก็ตกใจค่ะ มันมีลูกงูเห่าโผล่มาจากคูน้ำที่อยู่ใกล้กันค่ะทำให้ต้องหันมาจับลูกงูเห่าใส่ในขวดน้ำก่อนที่จะไปจับงูจงอางต่อไปนะคะผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะงูจงอางเนี่ยก็ค่อยๆเลื้อยออกมาจากโพรงนะคะแล้วพยายามเลื้อยหนีเข้าไปในป่าแต่ไม่รอดค่ะถูกอาสาสมัครกู้ภัยจับเอาไว้ได้ซึ่งชาวบ้านที่มามุงดูนะคะต่างตกอกตกใจส่งเสียงดังกันเป็นอย่างมากเลยค่ะเพราะว่างูจงอางเนี่ย วัดความยาวได้ประมาณ4 เมตร 20 น้ำหนักประมาณ8 กิโลกรัมโอ้ยแม่เจ้าเอ้ยใหญ่จริงๆอาสาสมัครกู้ภัยนะคะจึงนำใส่กระสอบนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวที่น่าสนใจประจำวันนี้ค่ะพรุ่งนี้นะคะจะมีข่าวอะไรนะคะติดตามกันต่อค่ะอย่าลืมนะคะวันที่ 14 พฤษภาคมวันอาทิตย์นี้นะคะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งเลือกคนดีเข้าสภาค่ะแล้วก็อย่าลืมติดตามไทยนิวส์เอเชียนะคะว่าเราจะลงพื้นที่ไปรายงานสดการเลือกตั้งที่ไหนกันค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ร่วมกดติดตามไทยนิวส์เอเชีย Channel ทุกข่าวทุกความรู้สึกในทุกๆช่องทางการรับชมด้วยนะคะ